หลังจากหยุดไปหลายวันนะครับ ก็ได้ไปพักผ่อนพอดีลูกเขามาจากเยอรมัน แล้วก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวทางชายทะเล ก็เตรียมก็เตรียมจะกลับไปที่ที่ไร่ของเราละอากาศก็ที่เชียงใหม่ก็เห็นว่าตอนนี้ประมาณที่ไร่ก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก องศาผมว่ากำลังดีพอดีจะมาเเรียนนิดนึงครับว่ามีทาง เอเจนต์เขาอยากให้ผมช่วยอธิบายในเรื่องของ กระดูกและข้อ อย่างที่ผมเคยเขียนบน ที่เคยดูในคลิปผมเนี่ยจะเขียนบนกระดาน เขาก็ก็ขอบคุณมากเขาสาซื้อตัวโมเดลอันนี้มาให้นะครับ มีการทำงานเหมือนกระดูกมีข้อต่อ ผมจะขอเวลาศึกษาวิธีการถ่ายทอดอ่าคือคือทราบอยู่แล้วล่ะว่ามันคืออะไรอย่างไร แต่ว่าจะถ่ายทอดไงให้มันดูฟังแล้วมันง่ายนะครับ ก็ส่วนที่อธิบายหลักๆ ก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับ ในในกระดูกเนี่ยมันจะมีอันนี้เส้นเลือดเข้าไปหล่อเลี้ยงนะครับ อันนี้โมเดลก็ทำดีนะครับ แล้วก็พวกเส้นเอ็นหรือเราเรียกว่าพวก ligament ต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันก็คือตัวหมอนรองกระดูกที่เรามักจะพบว่ามันเสื่อมหรือไม่เสื่อมอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอธิบายให้ฟังว่าเวลาที่เรามีปัญหาในเรื่องข้อเข่าเสื่อม หรือจะดูแลข้อเข่าอย่างไรไม่ให้มันเสื่อม หรือคนที่มีปัญหาอุบัติเหตุและทำให้มันมีอาการของข้อเข่าเสื่อมมากเนี่ย ควรจะกินอาหารที่เข้าไปช่วยอย่างไรนะครับ แล้วก็อาหารเสริมจะช่วยได้ตรงไหนอย่างไร การใช้อาหารเสริมร่วมกับยาที่แพทย์จ่ายแล้วเนี่ยอะไรใช้ได้อะไรไม่ควรใช้ เติมแค่ไหน ควรจะพอนะครับ เติมมากเกินไปจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ ผมจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังโดยการใช้โมเดลนี้ก็อยากจะบอกว่าท่านพี่สนับสนุนแล้วก็มีคำถาม ก็ตอนนี้ส่งคำถามไปที่ที่แผนกที่เขาเป็นสำนักงานออฟฟิศได้นะครับว่าอยากทราบเรื่องอะไร ผมจะเอาคำถามนี้มาตอบทีละข้อทีละข้อ เพื่อไม่ให้ยาวมากเกินไปนะ เพราะว่าเชื่อว่าอุปกรณ์นี้จะช่วยได้เยอะนะครับ ก็เนี่ยครับ เห็นชัดๆครับ อันนี้ก็คือ bone นะครับ พวก cartilage พวกหมอนรองกระดูก ก็มีเส้นประสาทนี่ฮะเอาอันนี้ไม่หันก็มีเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องนะครับ เวลาที่เราบอกว่าเรามีส่วนแป๊บๆอะไรพวกนี้นะครับ ขอเวลานิดนึงครับ แล้วจะค่อยๆมาถ่ายทอดทีละประมาณหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีให้ฟัง ขอบคุณมากนะครับสำหรับเอเจนต์ที่ช่วยเอาตัวนี้มาให้ และที่จะทำให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ สวัสดีครับ